ส่งงานอีกคันนะครับ นครปฐมนะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ Honda นะครับ HRV นะครับ งานติดตั้งกล้องหน้าหลังนะครับ มาดูกันเลยนะครับ การเดินสายนะครับ ก็จะเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ภายในเห็นไหมครับ ไม่ต้องเสียบแล้วนะครับ ช่องจุดบุหรี่ช่อง USB นะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ระบบไฟไม่โชว์นะครับไฮบริดกล้องขึ้นอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ไม่ต้องเก็บด้านซ้ายตรงนี้เห็นไหม ขึ้นอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยเห็นไหมซ่อนสายให้ มุมมองกล้องหลังนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังเลย เดินสายออกมานะครับ ใครที่กังวลรถป้ายแดงนะเป็นไฮบริดแบบนี้นะครับ บอกเลยครับปลอดภัย การเดินสายเห็นไหมครับ มาดูกัน ตรงนี้ไม่เคยแกะเห็นไหมสนิทเหมือนเดิม รอยสนิทเหมือนเดิมทุกอย่าง ตัวนี้ก็สนิทเหมือนเดิม ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยให้ดูตามขอบก่อน แล้วก็มาดูกล้องเห็นไหมกล้องอยู่ตรงนี้เลย เก็บให้เรียบร้อย เนียนๆแบบนี้เลย สำหรับรถป้ายแดงนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ถึงจะรถเก่ารถใหม่นะครับ เราดูแลอย่างดีนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบ